สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง เหล็กไหลตามตำราของอาจารย์ชุมไชยคีรี เหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์ เหล็กไหลอาจารย์ชุมไชยคีรี สำนักเขาอ้อ ตัดจากป่าลึกหายากสุดๆอาจารย์ชุมไชยคีรีท่านทำพิธีตัดเหล็กไหล ซึ่งเป็นโลหะธาตุศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติที่มีฤทธิเดชในตนเองและมักจะหลบซ่อนจากตาผู้คน โดยมักจะหลบอยู่ในถ้ำลึกตามซอกหลืบที่เข้าถึงได้ยาก และผู้ที่ทำพิธีตัดเหล็กไหลซึ่งจะต้องมีอาคมและฤทธิ์สูง จะต้องเป็นพระเกจิอาจารย์หรือฆราวาสผู้มีวิชาอาคมสูงจึงจะทำได้สำเร็จ อาจารย์ชุมท่านเป็นฆราวาสจอมขมังเวทแห่งสำนักเขาอ้อ จากบทความที่ท่านอาจารย์เขียนกล่าวไว้โดยย่อว่า หากผู้ใดพบเหล็กไหลแม้เท่าเมล็ดพริกไทยก็นับว่าเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมีบุญญาอภินิหาร เพราะเป็นธาตุนิพพานของธาตุทั้งหลาย อาจารย์ชุมได้ค้นพบเหล็กไหลในป่าลึกทางภาคใต้ของประเทศไทยเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า และได้ทำพิธีตัดเหล็กไหลออกมาเป็นชิ้นเล็กๆเท่าเมล็ดพริกไทยเท่าเมล็ดมะขามแห้งและแจกให้คณะศิษย์ทำหัวแหวนไว้ป้องกันตัวและส่วนหนึ่ง ฝังไว้หลังพระเนื้อว่านยา เหล็กไหลชิ้นนี้จึงเป็นสิ่งที่ล้ำค่า ธาตุสูงสุดของธรรมชาติที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ไม่เหมือนกับเหล็กไหลในหลายๆสำนักที่ทำกันออกมามากมายในปัจจุบัน ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นลักษณะเดียวกันกับเหล็กไหลอาจารย์ชุมไชยคีรีหรือไม่ ที่ท่านเดินทางเข้าไปตัดเองตามหลักฐานภาพถ่ายที่ว่าในป่าลึก ในระยะเวลาที่เนิ่นนานมาร่วมกว่าห้าสิบกว่าปีเกือบหกสิบปี ต้องใช้ความพยายามอย่างสูง บุกป่าฝ่าดงเข้าสู่พงไพรที่มีอาถรรพ์น่ากลัวกว่าจะได้มา จึงมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งบูชาแล้วจะมีคุณโชคลาภมีความคงกระพันชาตรี มหาอำนาจเสริมบารมีจากบทความของท่านอาจารย์ชุมไชยคีรีเคยได้เขียนไว้ว่า พระฤาษีปรายโกฏได้พรรณนาไว้ในพระคัมภีร์โบราณว่า หากผู้ใดพบเหล็กไหล แม้แต่เพียงเท่าเมล็ดข้าวโพดหรือเท่าเมล็ดพริกไทย ก็นับได้ว่า บุคคลเหล่านั้น เป็นผู้มีบุญญาอภินิหารเพราะเป็นธาตุนิพพานของธาตุทั้งหลายก็ให้เกิดประโยชน์แก่ตนและเป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมือง ดังนั้น คุณค่าอันนับเป็นอเนกประการของเหล็กไหลนั้น จึงทำให้มนุษย์เรารู้สืบทอดติดต่อกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพกาล ต่างก็ได้พยายามสืบเสาะแสวงหามาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนและครอบครัว ด้วยเหตุที่เป็นธาตุสูงสุดของธาตุทั้งปวงเหล็กไหลจึงมักซ่อนหลบเล้นตนเองไม่ให้มนุษย์ได้เจอง่ายๆเว้นแต่จะเป็นผู้มีบุญญาอภินิหารได้เจอเจอโดยบังเอิญ หรือเป็นผู้ที่ทรงวิทยาคมแรงกล้าเท่านั้น จึงจะนำเหล็กไหลมาไว้บูชาแก่ตนเองได้ โบราณอาจารย์แต่ครั้งก่อนท่านกล่าวไว้ หากจะให้เกิดประโยชน์แก่ตนไซ ท่านให้เอาเหล็กไหลเท่าเมล็ดข้าวโพดหรือเท่าเมล็ดพริกไทยอมไว้ในปากแล้วกลืนน้ำลายตนเองเป็นประจำทุกวันทำพิธีใช้อาคมเรียกเข้าไว้ในตัว ร่างกายจะคงทนแก่ปืนผาหน้าไม้กริดหอกทองแดงขวากน้ำสัตว์ร้ายที่มีเขี้ยวงา และมีแรงฟัดขยี้หากต่อสู้กับคนหมู่มากจะมีแรงมากแม้จับตัวเราก็ไม่ติด แหวกวงล้อมและกรงขังคือคาไปได้ ทั้งเป็นยาอายุวัฒนะทำให้อายุยืน อันหนึ่งท่านให้เอาเหล็กไหลเท่าเมล็ดข้าวโพดแช่น้ำผึ้งรวงกินเป็นประจำทุกเช้าเย็นครบเจ็ดวัน คงหนังคงเนื้อสามเดือนคงกระดูก คงถึงลูกที่เกิดมาหนึ่งปี หมดโรคภัยนานาสามปี เกิดปัญญาเรียนรู้ทำจบพระไตรปิฎกเจ็ดปี กายเบาดังสำลีหมดกิเลสบทความนี้คัดมาจากสมุดข่อยหนึ่งพันกว่าปีจากในภาพดังกล่าวนี้อาจารย์ชุมไชยคีรีกับหลวงพ่อคงวัดบ้านสวน ในพานเป็นเหล็กไหลเม็ดโต อีกภาพหนึ่งอาจารย์ชุมไชยคีรีและคณะศิษย์พร้อมด้วยพรานป่ารวมสิบคนรวมกับช่างภาพ เดินทางป่าฝ่าดงดิบสู่ดินแดนประเทศพม่าไปตัดเหล็กไหลและภาพอีกต่อไปนี้ท่านอาจารย์ชุมไชยคีรีกำลังทำพิธีใช้วิทยาคมฝังเหล็กไหลให้กับศิษย์ โดยไม่ต้องผ่าแต่อย่างใด ใช้เป็นเครื่องรางของขลังป้องกันอันตราย จากคมศาสตราวุธทั้งปวง ติดอยู่กับตัวตราบจนสิ้นอายุไข วิธีใช้เหล็กไหล เหล็กไหลเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์มีฤทธานุภาพสูงอยู่ในตัว แต่มีเทวดารักษา เวลาใช้ออกชื่อเจ้าปู่เขาเขียว และพระฤาษีปรยโกฏ ทำการปลุกเสกเพิ่มฤทธิ์ด้วยพระอักขระสิบหก ให้ท่องว่า นะมะ นะอะ นกนะกะ กอนอะ นะอะกะอัง สิบหกจบ แช่น้ำผึ้งรวง กินแก้โรคทุกชนิด ทำให้มีกำลัง อายุยืน ฝังไว้ในตัว และให้นำติดตัว กันปืนทุกชนิด เป็นคงกระพันชาตรี มีอำนาจมีกำลัง ปู่เจ้าไม่โปรดบุคคล ไม่เชื่อ และไม่นำไปทดลองทำเป็นเล่น
และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ